บ่แม่นเดะ นั่งสูน นั่งสูงเพราะว่ามันเหม็น
เขาเช่าแบบหลายล้าน มีนึงอ่ะเห็นในที่ไหนไม่รู้อ่ะว่าแบบ ป้ายโฆษณาอยู่ในรั้วบ้านเขาอ่ะน้ำ ป้ายโฆษณาคืออยู่ในรั้วบ้านเขาเลยอ่ะ แล้วแบบว่าน่าจะเป็นของ เอ ไอ เอส มั้งที่มาเช่าเขาอ่ะ สุดปะ คือได้เดือนหนึ่งหลายแสนมาก
แต่ว่าบ้านของมันแบบเขตเยอะอะ
ใช่ เสาไฟฟ้าต้นละล้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลยเหรอพี่ โอ้ยเดี๋ยวไปซื้อที่ทุ่งนาก่อน
หาที่เหมาะนะ
ไม่ หาที่เหมาะๆก่อน
เอาใส่มา
แล้วก็เอาสายไฟมาลงบ้านผมทีเถอะผมไม่ปลูกข้าวด้วย ผมไม่อยู่ตรงนั้นอะ ได้เดือนละได้เดือนเดือนละล้านเลยเหรอ
เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้านเลยเหรอพี่ โอ้ ไม่ต้องเล่นลิเกแล้วถ้างี้ หาที่ซื้อที่ทุ่งนาเหมาะๆให้เสาไฟลงผ่านจบ
ถ้าแบบนี้มันอันตรายป่าวะ
อันนี้คือธุรกิจ ใช่ป่ะเชน
หัวแถว
เออถ้าอย่างเงี้ยถือว่าผมได้เป็นหัวแถวแล้วล่ะ เขาจ่ายเป็นปีโอ้โหงั้นหาซื้อที่นาสักสิบแปลง ตามป่าตามเขาฮะเชน เนี่ยตามทุ่งเนี่ยแบบเนี้ย ธุรกิจใหม่ เงินอยู่ในอากาศ อยู่ที่ว่าเราจะใช้วิธีไหนคว้ามันได้ เอาหน่อยดิโหสิบแปลงก็สิบล้าน ทำอะไรได้อะ ปีนึงสิบล้านอะ เอา ธุรกิจใหม่อะวะ ถือว่าผมเป็นหัวแถวแล้ว ข้างบ้านเสาไฟไม่ลงอะดิ เงินอยู่เงินอยู่กลางทุ่งนานะเว้ยเขาว่า อะไร เดือนหนึ่งก็ต้องมีแปดเก้าแสนหรือเปล่า แปดหมื่นแหละ แต่ขายนา ไม่ได้นะคืออะไรอ่ะ
ขายไม่ได้
เขาจะเอาเสาไฟลงทุกนาไม่ได้ ระบบสมองกำลังประมวลผล อยู่ งั้นเราต้องไปซื้อที่ต่อคนที่ทำนา อย่างน้อยเราให้เขา เป็นค่าชดเชยห้าปี คุณได้เงินก้อนแต่ผมระยะอยู่ งั้นเราต้องไปซื้อที่ต่อคนที่ทำนา อย่างน้อยเราให้เขา เป็นค่าชดเชยห้าปี คุณได้เงินก้อนแต่ผมระยะ